ช่วยพูดถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานนิดนึงค่ะ
ครับการจัดงานในวันนี้นะครับใช้ชื่อว่า Health and Wellness Fair นะครับ เป็นการจัดงานที่มุ่งหวังว่าจะให้ประชาชนโดยทั่วไปนะครับ
มองตรงเลยค่ะ
ตระหนักถึงการดูแลสุขภาพของตนเองนะฮะโดยเฉพาะการป้องกันโรคต่างๆนะฮะเพื่อจะทำให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีเวลาที่เรามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นก็ยังคงมีสุขภาพที่ดีเพราะฉะนั้นในการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นการให้ความรู้ ในเรื่องของการป้องกันโรคนะครับการดูแลสุขภาพที่ดีทำอย่างไรถึงจะไม่ให้เราเจ็บป่วยเมื่อเรามีอายุยืนนานขึ้น
ค่ะ อ่าสำหรับ The Power of Health Transformation นะคะ คือเป็นที่ทราบกันว่างานส่งเสริมสุขภาพเนี่ยเป็น Health Literacy หรือสิ่งที่เป็นองค์ความรู้ที่จะต้องอยู่ในมนุษย์ทุกคนในการที่จะเป็นพื้นฐานในการดูแลสุขภาพนะคะ แต่มีเคล็ดลับอะไรอย่างไรล่ะที่ทำให้เราอ่ะมีกำลังใจเพื่อไปสั่งกำลังของกายอะค่ะในการขับเคลื่อนตัวเองให้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะทางโรงพยาบาลธนบุรี บำรุงเมืองแล้วก็จินเวลเนสเซ็นเตอร์นะคะก็อยากที่จะมอบเคล็ดลับนี้ด้วยนะคะจากประสบการณ์ของการดูแลคนไข้กันมามากมายนะคะว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองกันได้อย่างไรเพื่อประโยชน์ของสุขภาพที่ยั่งยืนค่ะ Health is Wealth นะคะ
คาดคาดหวังยังไงกับงานในครั้งนี้อะคะ
เราก็คาดหวังว่าประชาประชาชนนะครับที่เข้ามาร่วมงานหรือว่าดูทาง Facebook Live ของทางโรงพยาบาลนะครับก็จะมีความเข้าใจว่าโรคบางโรคเนี่ยนะฮะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นถ้าเรามีความรู้ในการที่ดูแลตนเองแล้วก็มีวิธีการในการป้องกันไม่ให้เกิดโรคเหล่านั้นขึ้นนะครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดมานะครับโดยเฉพาะตั้งแต่อายุสามสิบปีขึ้นไปเนี่ยเราจะเริ่มมีความเสื่อม จากทางสภาพร่างกายของเรานะฮะแต่ว่าเรามีวิธีการในการที่จะชะลอความเสื่อมแล้วก็สามารถที่จะป้องกันโรคจากความเสื่อมของร่างกายได้นะครับก็คาดหวังว่าจะมีความรู้ทางด้านนี้แล้วก็เข้ามาใช้บริการไปหาคุณหมอคนไหนนะครับไปทานอาหารเสริมนะครับออกกำลังกายดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับก็จะสามารถป้องกันโรคต่างๆได้
ใช่
ในการเปลี่ยนแปลงสุขภาพแบบ Health Formation เนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะก็เริ่มต้นนะคะสาม สามเรื่องเลยนะคะเวลาหมอจะสอนคนไข้ก็คือตัวตนของเราเป็นผลพวงของสิ่งที่เรากินดังนั้นการที่เรารู้ว่าเราควรจะต้องกินอะไรหรือไม่กินอะไรนะคะโดยผ่านการรับรู้จากการ check up ผลเลือดนะคะมีสัญญาณเตือนอะไรของร่างกายให้เรียนรู้การกินนะคะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือตัวตนของเรามาจากสิ่งที่เราคิดดังนั้นสิ่งที่เราคิดถ้าคิดดีคิดบวกเชื่อเหลือเกินค่ะว่าจะเป็นพลังที่ดีงามนะคะที่จะมาสั่งตัวเองให้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะและที่สำคัญค่ะตัวตนของเราเป็นผลพวงของสิ่งที่ลงมือทำค่ะดังนั้นการที่เรา action อะไรลงไปไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการมองสิ่งดีๆต่อผู้คนหรือกระทั่งการที่แชร์เข้าสู่สังคมนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราลงมือทำได้อย่างยั่งยืนค่ะก็จะเป็นสามส่วนด้วยกันค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝากให้เชิญชวนคนไทยดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะก็ Health is Wealth นะคะสมัยนี้จะต้องพูดว่าความมั่งคั่งที่ยั่งยืนคือสุขภาพดีเป็นพื้นฐานเลยค่ะเหมือนถุงเงินถุงทองที่ไม่รั่วนะคะค่ะถ้าเกิดว่าถุงเงินถุงทองของเราไม่รั่วเนี่ยเราทำงานก็ทำได้ทุกวันเราทำอะไรต่างๆก็จะได้จินตนาการหรือสิ่งที่เป็นช่องทางในการหาเลี้ยงชีพได้เยอะนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเกิดจากพื้นฐานสุขภาพที่ดีพร้อมทั้งกายและใจรวมไปถึงสมองและภูมิต้านทานด้วยค่ะก็ฝากมาดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะคะปีนี้เป็นปีของ Health is Wealth จริงๆค่ะ
ของขวัญที่ดีที่สุดนะครับคือสุขภาพที่ดีที่สุดครับ
ค่ะ